The song is one of the policies to move BCM model, which has the ultimate goal to make Buriram peace based on a sufficient economy for the members of Buriram, consanguinity and descendants of King Rama I. This is one of the policy of Buriram governor, Mr. Seri Sihatrai and Mrs. Suvimon Sihatrai. Ministry of Buriram Red Cross. Give them a big applause, please. ดิฉันสุภานีคำขยันค่ะจากโรงเรียนบ้านสมเด็จโคกตาลทำหน้าที่เป็นพิธีกรในวันนี้ค่ะ เพลงบุรีรัมย์สันติสุข เป็นสื่อในการสร้างความตระหนัก สร้างจิตสำนึก เป็นเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจ ให้ชาวจังหวัดบุรีรัมย์ได้เกิดความสามัคคี และระลึกอยู่เสมอว่า คนบุรีรัมย์ครอบครัวเดียวกัน สายเลือดเดียวกัน ลูกหลานรัชกาลที่หนึ่งได้แสดงถึงความจงรักภักดี ต่อพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช รัชกาลที่หนึ่งที่ทรงมีพระมหากรุณาธิคุณต่อปวงชนชาวไทย และเป็นนโยบายขับเคลื่อน BCM Model เป้าหมายสูงสุด บุรีรัมย์สันติสุข บนความพอเพียง เพื่อลูกหลานชาวบุรีรัมย์ครอบครัวเดียวกัน สายเลือดเดียวกัน ลูกหลานรัชกาลที่หนึ่งตามนโยบายของท่านผู้ว่าราชการจังหวัดบุรีรัมย์ท่านเสรี ศรีหไตร และคุณสุวิมล ศรีหไตร นายกเหล่ากาชาดจังหวัดบุรีรัมย์ขอเสียงปรบมือเป็นกำลังใจให้กับทั้งสองท่านค่ะลำดับต่อไปขอเชิญทุกท่านรับชมรับฟังได้แล้วค่ะ